สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen และ
kiyochii ครับผม
และวันนี้เราก็กลับมาเล่น Dead Space กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการบิดลูกบิดประตูอย่างงงๆกันมาแล้ว เราก็ต้องตามหาเอลลี่กันต่อไปนะครับผม ในขณะที่ผมก็ค้นพบวิธีการเปลี่ยนปืนอย่างรวดเร็วก็คือการ
อ้าว เลื่อน scroll เมาส์
ทำให้ไอแซคเต้นรัวๆนะครับ <laughs> อ่าโอเค
อ้าวมึนใหม่อ้าว
ไปกันต่อ เงี้ ขอโทษครับกูจะไม่เล่นมุกนี้อีกแล้ว
ประเด็นคือมันไม่ขำเว้ย
ขอโทษครับ หลุมศพ
Dead end.
เอ้ยโลง ศพไม่ใช่
Looks like someone shut a bulkhead for quarantine.
หลุมศพ
Ah, can we cut through it?
อ่าเราจะผ่านมันไปได้ไหม
It's too thick. But it might cycle open if I can power it up.
อืม หาแหล่งพลังงานมาเปิดเครื่อง แล้ว Use kinesis to insert and remove power cells. Come on. Remove kiyochii ก่อนแล้วค่อย remove power cell
What อ๋อโหยอยู่นี่
เอ้า เอามาดิ เอามา <laughs> ล้อเล่นใส่ไปเถอะ อุ้ยอุ้ยขอโทษภาพค้างเลย นี่ เฮ้ย Craft a weapon.
That, that did it. And there's, and there's a bench on the same circuit.
ฮะ
Bench?
bench bench
With all the parts lying around here, I bet I can make a better weapon than this one.
เบนช์พรชิตา
Yes, yes, smart thinking.
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงสะท้อน งง So like what is this?
เบนซ์พรชิตา
ไม่ใช่โว้ย Planet Cracker Plasma Cutter โอ้ ชื่อดูเท่อะ Plasma Cutter ทลายโลก Welcome to Bench. Use the weapon crafting menu to build new weapons or modify your current arsenal. ตัว create ปืน หาบูปินมาทำปืนใหม่ อัปเกรดปืน ทำของ แล้วก็เก็บของ อู้นี่มันอะไรเนี่ย นี่ไง ทุกๆปืนจะมีส่วนบนของปืน ทุกๆร่าง ทุกๆปืนจะมีส่วนของร่าง <laughs> ทุกๆร่างจะมีส่วนของปืนนะครับ แล้วก็ เล็งแล้วกด กด spacebar เพื่อยิงปืนด้านล่าง หมุนเมาส์อ๋ออ๋อหมุนเมาส์หมุนเมาส์โอเคอ่ะโอเค so แล้วทำมึงยิงอะไรมาบังจอกูเนี่ยฮะเอามันออกไปเอ๊ะได้ดีวะมีปืนใหม่ได้ไหม All weapon with all weapon start with the frame most frame blah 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 อ๋อโอเคแล้วกูกดกดปุ่มอะไรออกเนี่ยกูอ่านไม่ออกเลยเว้ย so กูใช้ plasma cutter ดีกว่าคลาสสิกดีมี Tesla Core ลด damage แต่เพิ่ม clip size ไม่เอาเราจะเอา damage อ่า Tesla Core อืมจัดไปปืนหนักช่วยอะไรวะ I don't know but เออเออภาพค้างรออย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนี่จะเดจะเดทำอาหารปัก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 จิ้งโอเคเราได้มึงหยุดยิงได้ยังไงโอเค I've got a stronger stronger plasma cutter อู้นี่มันอะไรอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
มีของด้วยตรงนี้ลืมเก็บ
อุ้ยกูเปิดประตูไปแล้วอะ
เนี่ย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 
ไหนไหนไหน
มีตรงนี้แล้วข้างบนอีก
โอ้ thank you
ข้างบนไม่ต้องเก็บเอาช่างแม่ง
เออข้างบนไปก่อนก็ได้ Hello bitches I am here to find a bitch named Ellie. Have you seen them? เอ้ย Have you seen she? เราเล่นนะครับ เอลลี่ไม่ใช่ bitch เอลลี่เป็น
แอสโฮ
โอ้โอ้แล้วทำไมเพลงมันเบ้เบ้เดี๋ยวทำไมมันมีเสียงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยในหูกูอย่า What the fuck is ไอ้ตัวเดิมนี่เอง
แมว
เว้ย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 แล้วทำไม plasma cutter กูเป็นรูเดียวแล้วล่ะ
Son of a... Hey guys, we're in trouble.
Yeah, we're in trouble.
What is it? What's going on?
I just got jumped by what's left of the crew.
What? No one could have survived out here that long.
They didn't survive. They got turned into those things.
<laughs>
Okay, what do we do?
You keep your weapon ready and you stay the hell away from the ventilation ducts. If they get close, shoot for the limbs.
Shoot for the limbs.
You got that? I said you got that!
Yeah, yeah, okay, okay.
Okay, stop it.
<laughs>
นี่
ไม่โคตรมาป่วน <laughs> ไปดิ
มันเมื่อกี้ เอ้าอ่าหมุนหมุนหมุนแล้วทำไมต้องมีกล่องนี้ Shoot limbs to December for okay. Thank you for the ammo. Thank you for the ammo. And let's go. แล้วนี่อะไรข้างหลังคุณสีขาวๆ
อ๋อของ
อู้ Thank you. กูได้อะไรมาเนี่ย Somatic Gel
เอาไว้คราฟของ
อ๋อ นึกว่าเจลหน้าใส
อืม
กูทาหน้าไปกูจะเห็นตัวเองไหมนะอู้อยู่ดีๆมันก็สว่างแล้ว กูไม่ชอบการที่อยู่ดีๆอยู่ดีๆ <laughs> มึงรู้อยู่แล้วใช่ไหมมึงรู้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ตัวแล้ว
โว้ยเอ้ยกลายเป็นปืนพกด้วยเนี่ยอืมอืมอืมฮัลโหลกูยิงไม่โดนกูขอโทษ Semiconductor กูเก็บไม่ได้เออต้องใช้เวลาอีกสักพักใช่ไหมเนี่ยกว่ากูจะชินโอเค
ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมีของอยู่อ่ะจริงด้วย
มีเจลหน้าใสอยู่นี่เพิ่มอีก
บนโน้นนี่อัน
แล้วก็มีอะไรอะไรที่ทำให้จอกูค้างได้ Scarf Artifact โอเค
อะไรที่ทำให้จอมค้างก็คอมมึงไอ้สัตว์
กูขอโทษ